เป็นไวรัลออนไลน์ในโลกออนไลน์ เพราะว่านักท่องเที่ยวตอนแรกว่าจะไปดูเสือชีต้าในสวนสัตว์ค่ะแต่ว่าหมาลาบราดอร์แทนค่ะ
กลับเจอ ยังไงอะ
นะเรื่องนี้นะคะก็น้องลาบราดอร์นอนอยู่ในกรงแทนค่ะพี่อาจ
ค่ะ ค่ะเราไปดูภาพไปดูเรื่องราวนี้ที่น้องอายบอกกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งการโพสต์นะคะมีผู้ใช้นามว่าเซโคอิงลิชค่ะได้รับความสนใจแล้วก็มีการรีทวิตในแพลตฟอร์ม Twitter เนี่ยกว่า 20,000 ครั้งนะคะเชื่อว่าณเวลานี้มากกว่าแน่นอนค่ะโดยในเนื้อหาพร้อมภาพปรากฏว่าคุณเนี่ยเขาไปเที่ยวสวนสัตว์มาพอดีไปเดินดูกรงชีต้ากับเจอเจ้าพี่ลาบราดอร์แทนเนี่ยในภาพดูสิคะน่ารักขนาดไหนก็เลยงงไปเลยค่ะงงไปใหญ่เลยนะคะซึ่งหลังจากที่มีการโพสต์นะคะก็มีชาวโซเชียลเนี่ยเข้ามาอธิบายว่าอ๋อหมาในกรงเนี่ยเขาชื่อพี่โบวี่เนี่ยตัวเนี้ยชื่อโบวี่ค่ะ
ค่ะ น่ารักมาก
ซึ่งถือว่าเป็นพี่เลี้ยงสอนทักษะการใช้ชีวิตนะคะให้กับเจ้าแนนดี้แนนดี้คือใครเนี่ยตัวลายๆเนี่ย
ชีต้าแอฟริกัน
เสือชีต้าแอฟริกันซึ่งก็เป็นเจ้าของกรงเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งได้รับความช่วยเหลือแล้วก็นำอนุบาลที่สวนสัตว์ตั้งแต่ตัวเล็กๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตะเกียเนี่ยตัวเท่าแมวอะเนาะ
ค่ะ นั่นมันเป็นเพราะว่าชีต้านะคะเป็นสัตว์ที่มีความเครียดแล้วก็มีความวิตกกังวลสูงมากค่ะดังนั้นเวลาที่ได้รับการช่วยเหลือมาแล้วมักจะถูกเลี้ยงแบบจับคู่กับลูกหมาค่ะและส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นลาบราดอร์ด้วยเนาะใจดีนะคะเพราะว่าชีต้าไม่สามารถอ่าน body language หรือว่าภาษากายของมนุษย์ได้ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นชีต้าก็จะสังเกตจากท่าทางของพี่ลาบราดอร์แทนค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะพี่อัดที่กังวลว่าน้องหมาจะไม่ปลอดภัย
ค่ะ
โล่งใจไปได้เลยค่ะเพราะว่าทั้งสองเนี่ยโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กเนี่ยค่ะอย่างในภาพเนี่ยค่ะจะเห็นว่า
ตัวพอๆกันนะอันนี้จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เลือกหมายี่ห้อนี้พันธุ์นี้ค่ะลาบราดอร์ค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะก็ตัวติดกันมาค่ะเนื่องจากแนนดิเนี่ยค่ะเป็น brand ambassador ที่รณรงค์ในเรื่องของการตระหนักเรื่องภาวะใกล้สูญพันธุ์ของชีต้าค่ะ
เอาสิ ไม่ธรรมดานะเธอเป็น brand ambassador ด้วยนะเอาสิ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือเขาต้องเดินทางไปโชว์ตัวพร้อมกันกับพี่โบวี่ทุกครั้งค่ะเรียกได้ว่าเป็นมากกว่า
ค่ะ
support dog แต่ว่าเป็นพี่น้องที่ขาดกันไม่ได้ไปแล้วค่ะพี่อัด
แต่อย่าวิ่งแข่งกันนะเพราะว่าเสือชีต้าเนี่ยเขาวิ่งเร็วที่สุดในโลกค่ะ
ไม่ทัน ค่ะ